อืมทุกคนนี่คือเมนูปลาจุ่มนะครับของดีเมืองนครพนม
จ้า มาเที่ยวนครพนมเมนูที่ห้ามพลาดก็คือปลาจุ่มเด้อจ้า
นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาเผาะ
เฮ้ย ซิมเบิงมันสิเป็นยังไงครั้งแรกได้นี่
มีใครรู้ว่าเขากินยังไง ใครเคยกินปลาจุ่มบ้าง คอมเมนต์หน่อย
เออ
ดาวกินถูกวิธีไหม
เมนูนี้ปลาคังลวกจิ้มจิ้มไม่เอาน้ำจิ้ม
มาครับ แล้วก็จิ้มเข้าไป อื้อหือ
โอ้โห
เห็นบ่
โอ้แซ่บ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 โอ้ย
โอ้โหทุกคน อันนี้คือ
อันนี้คือมันปลา
เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอ้โหทุกคน
นี่ อันนี้คือเมนูลาบปลาคังค่ะทุกคน
ลาบปลาข้าง
ร้านนี้เขาเด่นเรื่องปลาค่ะทุกคนค่ะ
เมนูปลาจุ่มปลาเผาะปลาข้างมีทุกอย่าง
แล้วบรรยากาศดีมาก
นี่นี่ริมน้ำโขงเลย จิตยังไงไปใช้บนเหลือไม่ขอกินบนเหลือ
แมนบอแมนมันละลายหรือเปล่า
<laughs> เราเคยกินแต่หมูจุ่มมาลองกินปลาจุ่มครั้งแรกครับ
ไทยแลนด์ฟินว้าว วันนี้เราพาทุกคนมากินปลาจุ่มริมโขงที่นครพนมจ้า
ของดีเมืองนครพนม
แม่นแล้ว
อ๋อนี่ครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ย ปลาจุ่มชมโขง
ร้านอะไร
อยู่ที่นครพนมนะ
เมนูเด็ดเลยค่ะ มาหอนนครพนมเขาต้องกินปลาจุ่มจ้า
อ๋อนี่ไงเป็นสุ่มแบบริมน้ำโขงเลย
เฮ้ย นี่วิวหนองโขง
ฟังโน่นคือสปปลาวเด้อผู้ใดเบิ่งจากฟังลาวคอมเมนต์แน่
สบายดีเฮงข่อยบอ
<laughs> มาแล้
จุ่ม โอ
ว
้
อันนี้น้ำไซอันนี้แกงส้มโดยขอบใจ
ค่ะ นี่เป็นปลาเผาะ ปลาเผาะ
อุ้ยถ้าเขาดูเนื้อเนี่ย
มาเที่ยวนครพนมเมนูที่ห้ามพลาดก็คือปลาจุ่มเด้อจ้านี่
นี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อปลาเผาะ
เฮ้ย ใช่ ดูน่ากินแห้ง
มีใครเคยกินปลาเผาะบ้าง คอมเมนต์หน่อย นี่ครับ แล้วก็จะมีอีกปลาหนึ่งก็คือปลาคังที่เขามาทำ
ปลาข้างแล้วก็ปลาแค
เอ
และดูบรรยากาศริมโขง
อ นี่
ชุดนี้สองร้อยบาทค่ะทุกคน
นี่ครับ
นี่
นี่ทั้งชุดเลยเนี่ยสองร้อยบาท
สองร้อยบาท ซิมเบิงมันสิเป็นยังไงครั้งแรกได้นี่
เออ ลวกลวกลวกแล้วก็บาดปาดแล้วก็ขึ้นกินทีละแผ่นหรือเปล่า เหมือนชาบูอะโมโหนะเขาเดานะ มีใครรู้ว่าเขากินยังไง
ก็จุ่มพอสุกแล้วเขาก็กินได้บ่
จุ่มเหรอเขาจุ่มจังสิป่ะ จังสิมันกับโบแมนจังสั่นดอกเว้ยแล้วสิจุ่มมันบดยังแดงยังคืงอยู่นี่
เขาเอิ่นจุ่มหรือต้มล่ะ
ต้มมาละ ใครเคยกินปลาจุ่มบ้าง
เออ
คอมเมนต์หน่อย ดาวกินถูกวิธีไหมเขา
กินถูกปะ
จริงๆก็ธรรมดาแหละต้มให้มันเออซุกกันละ
นี่ของโปรดพี่ลุงแคลเซียมสูง
ปลาให้พวกกินกระดูกวะ
กินก้าง เนี่ยกินตอนพอกินก้างดู
ทุกคนนี่คือเมนูปลาจุ่มนะครับ
ปลาจุ่มริมโขงค่ะ อยู่ที่นครพนมจ้า
อ่า
เมนูขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมเลย คุณ
โอ้โหใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย วันนี้เราพาทุกคนมากินปลาจุ่มริมน้ำโขงอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
มามาจ้า
โอ้โหแล้วน้ำแบบเข้มข้นมาก
น้ำซุปดีมาก
เดี๋ยวลองกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนรสชาติจะเป็นยังไงวนคำนี้
อื
เสียงสด
ม
เสียงสวรรค์
ให้สิบ
เฮ้ย
สิบเลย
เฮ้ย
อุ้ยสวแม่ง
ถึกใจ
ส้นนอนแซมแห้งไหม
นี่ เดี๋ยวดูผักเอาลองชิมน้ำใสหน่อยน้ำใสก็น้ำใสเป็นบ่
แม่
ยิ่งมีสองน้ำจิ้มนะครับ
มีสองน้ำซุป
เออ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยดาวมาแล้วมาแล้วโอ้ปลาคังลวกจิ้ม
ปลาคังลวกจิ้ม
นี่ครับปลาคังลวกจิ้มขอบใจเด้อขอบคุณครับโอ้โหดู
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา ซิมน้ำน้ำซุปอันนี้ก่อนอันนี้คือมันปลาคอลลาคอลลาเจนเขาอยู่ตรงนี้
โอ้โหทุกคนอันนี้คือ
อันนี้คือมันปลา
นี่เห็นไหมตรงท้องนะใครชอบกินตรงพุงปลาบ้างเดี๋ยวผมซูมให้ดูโอ้โหทุกคนโอ้ย
คอลลาเจนได้นี่ นี่ เดี๋ยวซิมเบิงซิมเบิง
นี่ก็ลองจิ้มน้ำจิ้มดู
มากินไหมกินเลย
บ่จิ้มบ่กินซื่อๆเลยบ่
ซิมเบิงก่อน
เป็นยังไง
มันมันมัน
ใช่ไหม
มันมันมันเด้อ
เขาบอกว่าปลาเผานี่จะมันเยอะหน่อยขอลองลองจิ้ม นี่ครับ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ยื่นมาให้ดูหน่อยโอ้โห
นี่
ทุกคน ปาด โอ้โหดูดิ เหมือนเป็นท้องเขานะเห็นไหม
อืม
เห็นปะ
โอ้ยกินกับน้ำจิ้มเข้ากันแห้งไหม
เฮ้ย
แซ่บแห้งล่าสุดบ่ว่างตะเกียบหรอก
จากสองสองน้ำซุปนี้ชอบมันไหน
เออมันคนละแบบ
คนละแบบใช่ไหม
แต่อันนี้คือเข้มข้นมาก
อ่า
อันนี้คือแบบเข้มข้นสุดๆเลยถ้าใครแบบอยากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ลองเป็นน้ำจิ้มนี้
ให้กี่คะแนนเมนูนี้
เมนูนี้ให้สิบ
ส่วนตัวเลยให้สิบเลย
แมนกินครั้งแรกเพราะว่าดาวเป็นคนที่ชอบกินปลาแล้วก็
เฮ้ย
น้ำซุปเนี่ยต้องอร่อยนะไม่งั้นมันจะแบบ
อ่า
คาวๆค่ะทุกคนค่ะ
นี่ครับ
นี่
สุดยอดเห็นไหมกินปลาจุ่มปากกันยังงาม
งามเลยเนาะเพราะว่าใส่ลิปฟินเวอร์จ้าเห็นบ่จ้านี่ปากสวยเพราะว่าน้องดาวใช้ลิปฟินเวอร์นะคะนี่เลยจ้าเป็นแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะลิปฟินเวอร์นะจ๊ะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะจ๊ะสวยทุกสีเลยใครอยากปากสวยสั่งเลยจ้าเดี๋ยวถ้าให้ดูอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะ
อ่า
นี่ แตะเบาๆนะคะ เนี่ย อืมเห็นบอใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้นะคะราคาไม่แพงหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นสองแท่งส่งฟรีโปรสองแท่งส่งฟรีเฉพาะในไทยนะคะทุกคนค่ะ
ส่งฟรี อ่า
และที่สำคัญมีตัวแทนที่สปป.ลาวแล้วก็ตัวแทนฝั่งกัมพูชานะคะถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะใครอยากปากสวยสั่งซื้อโลจ้ามามากินต่อจ้า
อ่า อ่า หลับปลามาแล้วโอ้โหปลานี่ครับตำบักฮุง อันนี้หลับหลับปลาข้างบ่ไอ้โอ้อันน้ำซุปมันมีจากน้ำอยู่นี่มีสองน้ำโอ้ขอบใจเด้ออันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็แนะนำนะ
ลาบปลา อุ้ยขอลองซิมแน่
มา อือ
อันนี้คือเมนูลาบปลาคังค่ะทุกคนอยู่ที่นครพนมนะคะริมโขงเลยเดี๋ยวมาลองซิมเบิง
มา มาลองซิมดู ลาบปลาข้าง
อืม ร้านนี้แซ่บแม่งไหม
เขาจะเด่นเรื่องปลา
อืม
ส่วนโตเธอนี่เมนูปลาข้างเธอให้เท่าไหร่จากคะแนน
เอ้ยซิ
ให้สิบเลย
อืมแซ่บอันนี้ความชอบของเราไม่เหมือนกันนะสำหรับดาวชอบรสชาตินี้ใช่
ว้า อ่าใช่ใช่เป็นส่วนตัวนะความชอบส่วนตัวลาบปลาข้าง
สุดยอดแห้งลุง
นี่เห็นไหมขอดูหน่อย
แบบพริกหน่อย
ไป หืมสุดยอด
แซ่บแห้ง
นี่
รสแห้ง
อุ้ยยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะยังมีนี่อีก
ไม่ไม่เอก
นี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผมสั่งมา
ปลาคังลวกจิ้ม
ปลาคังลวกจิ้มครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้
เมนูนี้ปลาคังลวกจิ้ม
นี่นี่อันนี้คือเนื้อปลาคังเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเห็นไหมทุกคน ปลาคัง
นี่ จิ้มแล้วน้ำจิ้ม
มาครับแล้วก็จิ้มเข้าไป
โอ้
เห็นบ่
แซ่บอีกแล้ว
เฮ้ย
ร้านนี้อร่อยมากคุณไม่ผิดหวังเลยไหม
ของแท้เลยเรื่องปลา
ปลาบ่ข้าวเลยไหมเนื้อปลาดีมาก แล้วจิ้มก็เติมน้ำจิ้มอีกอย่าง
ผม ลองลองจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้ดู น้ำจิ้มมันต่างกันไหมสองอันนี้
เออเดี๋ยวซิมมัน
โอ้
โอ้ยโหลดแห้ง
ไม่ไม่ขาดบางทีนะกินจังไดปากกันยังงามเนาะทุกคน
โอ้ยกินปลาข้างปากกันงามเพราะใส่ลิปฟินเวอร์เนาะเห็นบอผู้ใดอยากปากสวยสั่งซื้อโหลดเด้อจ้าจัดเลยที่รักแซ่บบอกเลยบ่ผิดหวัง
<laughs> ผมชอบตรงพุงปลา
พุงปลามันมันมัน
มันจะมันๆมีใครชอบเหมือนผมบ้างเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะ ทุกคนดู นี่คือพุงปลานะ ว้า อืม ผู้ดาว ละลายในปาก
แซ่บมาก
ทุกคน พุงปลาละลายในปากเลยไหม
แซ่บ
อืม
เธอลองกินน้ำซุปนะ
สิ่งยังไงไปใช้เบอร์เหลือไม่ขอกินเบอร์แล้ว
แม่นบ่แม่นมันละลายหรือเปล่า
<laughs>
เปิดไฟแห้งไง
อืม
น้ำซุปตัวนี้คือน้ำซุปแกงส้มมันจะเข้มข้น
ชอบทั้งสองแบบเลยอ่ะ อืมอันนี้
อยากให้ลองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่รักฉันว่าถึงใจเธอแห้งกินกับน้ำจิ้มนี่
ดาวก็จะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อปลาทุกคน
ปลาคังลวกจิ้ม
เด้งเด้งเลยน้ำจิ้มแบบบานๆเขาเลยเนี่ย อืม
แซ่บแห้ง
เนาะ
แซ่บบ่
สุดยอด น้ำจิ้มเขาแซ่บ
และอีกอันนี้นี่นี่นี่
ลองชิมดูจ้า
น้ำเหนือน้ำเหนือร้านนี้เด็ดมาก
ใครชอบกินปลา แนะนำเลย
มาร้านนี้เลย
แนะนำเลย แนะนำเลย มานครพนมมาลองมาลองให้ได้
ใช่ อันนี้รสชาติความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้เราจะชอบรสชาติประมาณนี้นะ สำหรับเราถือว่าอร่อยเลยอะล่าสุดสั่งข้าวเหนียวไปแล้ว
อืม
กินกับลาบปลา
แม่น ตอนนี้เขาหลับปลา
<laughs>
ผมให้สิบแบบดาวเลย
เออ
ให้สิบแบบดาว
แซ่บแม่ง
อย่าว่าคอยอวยเด้อคอยคอย
มันนี่คือลิ้นเราชอบแบบนี้
ใช่
เอาขออนุญาตกินก่อนนะคะเดี๋ยวไอ้ลุงกินเบิร์ด
อืม
<laughs>
สดน้ำซุปเห็นบ่
โอ้ย เด็ดมาก
นี่มาแล้วข้าวเหนียวเฮา
เอามาแล้วข้าวเหนียว
ลาบข้างเจ้าสุดยอดเลยลาบปลาข้าง
แซ่บหลาย ขอบใจ
ขอบใจเด้อมาแล้วครับข้าวเหนียวฮ้อนๆมามาลองกินกับลาบปลาข้างเบิ่งสิเป็นจังไดโอ้กินข้าวเจริญอาหารแห้งมื้อนี้
อุ้ยหอนๆเลย อุ้ยอุ้ย เออ บ่ต้องลดน้ำหนักดอก ไปให้สุดค่ะข้าวเหนียว
<laughs> นี่ครับข้าวเหนียวกับลาบปลาข้าง
ลาบปลาข้าง
ใครชอบกินแบบนี้บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย เป็นไง
อืมทำไมมันเข้ากันเนี่ย
เฮ้ยต้องกัดพริกหน่วยน้ำ
หอมมาก นี่บ่
เออกัดพริกหน่วย
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เธออาจจะกินอันนี้ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ เออ
มาตุ๋ยข้าวเหนียวกับลาบปลา
สุดยอดเลย
อืม
เจริญอาหารครับ
อืม อืม
<laughs>
ยิ่งแห้ง
ฟังผมกับเดี๋ยวสิขอกินเท่านี้เด้อเพิ่งรู้นะแบบเมนูปลาเขามาทำอะไรได้เยอะขนาดนี้
อืมผู้ใดอยู่นครพนมนะแนะนำอาหารแซ่บๆในคอมเมนต์ไดเดอร์
อืมแนะนำหน่อย
มานครพนมต้องกินอีหยังคอมเมนต์มาไดเดอร์ค่ะเดี๋ยวติดตามร้อย
อืมไอขนาดผักลวกอ่ะกินกับน้ำจิ้มยังอร่อยเลย
อืม
นี่อย่าว่าคอยอวยเด้อคอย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 มาก อืมบรรยากาศประมาณนี้
วิวดีอาหารอร่อย
สองพ่อเมียเพิ่งข้ามมาจากทางฝั่งลาวที่จริงตรงนี้มันเลยจากสะพานข้ามแดนมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามผมพูดถูกไหมคอมเมนต์หน่อยแห่งที่สามนะสะพานข้ามแดนไทยลาวตรงนครพนมท่าแขกมาไม่ไกลก่อนถึงเข้าเมืองนครพนม
กินมื้อนี้อุดมสมบูรณ์แฮง กินหยังก็แซ่บ
<laughs> แน่นท้อง
<laughs> ยิ้มแห้ง
<laughs> อิ่มหลายมามามาเดี๋ยวข่อยกดให้
มามามา เดี๋ยวเมื่อก่อนมาได้ทายเด้อ
หนึ่งสองโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อบ๊ายบาย
<laughs>